You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me.
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม บาร์เทนเดย์ เราจะลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ เอาละ เราจะใส่อะไรกันบ้างดีเอ่ย เอาขวดนี้ กดใส่ลงไป แล้วก็เอาขวดนี้ดีกว่า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ขวดนี้ นั้นก็ใส่น้ำแข็ง เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เต็มงั้นเหรอ อ่ะ งั้นเขย่าเลยละกัน ผมเล่นอะไรลงไปเนี่ย งั้นกินเข้าไปเลย จะลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง โอ้ หนวดตั้งแล้วครับ <laughs> ตายซะแล้ว เอาใหม่กันครับ นี่ ใส่ขวดนี้ แล้วก็เอาขวดนี้ แล้วก็ขวดนี้ แล้วก็น้ำแข็ง นี่ แล้วก็เตรียมเขย่า แล้วก็กิน ลีลาจ้าอะไรนะครับเนี่ย นะ โอ้ พ่นไฟ เป็นมังกรบ้าไงเนี่ย เอาไหมครับ เอาไหม ใส่อันนี้ แล้วก็ขวดนี้ เรามีจิตสัมผัสที่เยี่ยมยอด จะต้องได้สูตรที่สุดยอดมาแน่ๆ ใส่เลมอนลงไป ใส่น้ำแข็ง จากนั้นก็เขย่า ลองดูครับ ดูผลซิว่าจะเกิดอะไรมาขึ้นมา กวาดสายตามองไปรอบๆ ฟึบ โอ้ น่าเกลียด สงสัยจะไม่ได้ผลนะครับสูตรนี้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่ งั้นก็ พักคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิด